อะไรมะตัวอะไรนะ
ปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าจะใคร
ไม่ใช่ไอ้ที่หนูไปเห็นเมื่อกี้กบเหรอ
ใช่แม่
ตัวใหญ่มากนะ
กบตัวใหญ่มาก
โอ้กบตัวใหญ่มาก กบตัวใหญ่มากใช่ไหมไหน
มาดูเร็ว
ไหนไปดูสิกบตัวใหญ่มากกบตัว ใหญ่แค่ไหน ไหน ถึงยังกบอยู่ไหน รอด้วยดิ วิ่งเร็วจังเลย
พ่อมันไม่มีกบ เปล่าแต่ไม่มันคือเต่า
ไหน
มันคือเต่าพ่อ
เต่า ไม่มีกบเหรอน้องบอกว่าไอ้กบมันกระโดดยังไงนะน้องกันกระโดดให้ดูดิ
โต
อ๋อ โดดอีก
โดด
อ๋อ กบนี่ไหนไหน อะไรนะ
ไงก็
เสียงกบ อยู่ไหนอะ
ไหน
เสียงอะไร เสียงกบ กบอยู่ไหน
เดี๋ยว
กบอยู่ไหนอะ ไป ดูสิ กบใหญ่มากเหรอ กบหรือคางคก <laughs>
พ่อจ๋าไม่ได้เสียง
แอบแอบแอบเหรอ
มันเป็นเสียงกบหรือเปล่าก็ไม่แน่
เสียงกบเหรอถ้าแอบแอบแอบไหนน้องกันไปดูกบอยู่ไหน <laughs> คางคก อะไรอะไร อะไร
ปลา
ปลา <laughs> ลูกปลา ลูกปลา ไปดูกบเร็ว เอา กบอะไรร้องแบบนั้น <laughs>
เปรี้ยว พ่อจ๋าแม่จ๋าจะชอบกินแล้วนะ
ครับ กบอยู่ไหนนะ
นาโก
กบไหนดูดิ ใช่กบไหม
ใช่โก
มันไม่ใช่กบ
มันคือ
มันคืออุทัยเทวี
อะไรทีวี
<laughs> คางคก
ไป ไป
มันคือฉี่ข้างคากลูกมันไม่ใช่กบ
ไปไป
<laughs> กบเหรอ ตัวนี้เหรอที่หนูบอกว่ากบตัวใหญ่มากนะ ใช่ไหม
ตกน้ำสิ
<laughs> มันไม่ใช่กบลูกโอ้ยหนอ
ตัวพ่อเต่า
มันคือฉี่ข้างคาก
ไปไป
ไปไป
น้ำตกน้ำ
เออลงน้ำลงน้ำ
ไป น้ำพ่อเต่าเห็นปลาตัวเล็กตายด้วย
เออ
ใบไม้อ๋อใบไม้
ใบไม้ โอ้มันไม่ใช่กบลูก <laughs> นึกว่ากบที่ไหนได้ อุทัยเทวี
ครับ
โอ้ย บายบาย
บ๊ายบาย
น้องกัน